ปิดร้านไปตั้งเดือนกว่าไปตกแต่งใหม่ แทบจำไม่ได้เลยเนอะว่าร้านเก่าหน้าตาเป็นยังไง
ก็ผูกเก่าๆใกล้เน่าเหมือนหน้าเจ้าของร้านไงเจ๊
อ๋อ ลามปามไม่เปลี่ยนเลยไปทำงานเลย
ครับ
มาจ๋า
เอาถุงไว้ไหนเลยเจ๊
อะไร ฮะ คนจะเยี่ยว มายืนหน้าเหี่ยวขวางทางอยู่ได้บ้าเปล่าวะ
แล้วไม่เยี่ยวมาจากบ้านวะฮะไม่เยี่ยวอะไรร้านฉัน บางบานะไม่ใช่ปั๊มบางจากก็ได้แวะมาเยี่ยวอ่ะ
ช่วยไม่ได้เว้ย พอเห็นหน้าเหี่ยวๆแล้วรู้สึกเยี่ยวมันคล่อง หลบจากห้องน้ำ
ร้านก็เปลี่ยนแล้วแต่พี่ยมกับเจ๊เนี่ยยังกัดกันไม่ยอมเปลี่ยน ถามจริงเหรอเจ๊ชาติที่แล้วเกิดเป็นหมากันหรือเปล่า
เอาของขึ้นไปเก็บชั้นสองก่อนที่ฉันจะเอาแกขึ้นไปบนเมน
ครับชั้นสอง
ทางนี้
โอ้ครับมาทางนี้